คุณอธิบายถึงประสิทธิภาพของทีมในเกมนี้อย่างไรครับ
เมื่อคุณต้องตั้งรับและไม่ปล่อยให้ทีมลิเวอร์พูลเล่นในแบบที่พวกเขาต้องการเนี่ยตลอด 90 นาทีเนี่ยคุณต้องวางตำแหน่งผู้เล่นให้เหมาะสมนะครับแล้วก็สร้างเกมรับที่แข็งแกร่ง ผมไม่แน่ใจว่ามีเกมไหนที่ลิเวอร์พูลไม่มีโอกาสเลยในครึ่งแรกหรือเปล่าแต่ผมกล้าพูดว่านี่อาจเป็นหนึ่งในเกมที่ดีที่สุดของเรานะครับทั้งในปีนี้แล้วก็ปีที่แล้ว เราแข็งแกร่งทั้งเกมรับและเกมรุกไม่มีปัญหาใหญ่เลย เราต้องต่อสู้ทุกจังหวะนักเตะเล่นกันเป็นทีม ทุกคนเนี่ยทุ่มเทสุดกำลังนะครับ แล้วเราก็ครองบอลได้ตลอดเกม ผมบอกกับนักเตะว่าเราทุ่มเททุกอย่างแล้วนะครับเราเนี่ยควรภูมิใจในตัวเองแล้วก็แฟนบอลนะครับเราต้องมองไปข้างหน้าเพราะว่าเรายังมีอีกหนึ่งเกมให้เล่นนะครับ
หลังจบเกมในห้องแต่งตัวคุณพูดอะไรกับนักเตะบ้างครับคุณหลุย
โดยปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยพูดอะไรมากหลังจบเกมนะครับแต่วันนี้เราผิดหวังกันเล็กน้อยรู้สึกเศร้าสำหรับแฟนบอล แต่ผมบอกพวกเขาว่าเงยหน้าขึ้นนะครับเราเล่นกับทีมที่ดีที่สุดในยุโรป แล้วเราก็ครองเกมเหนือกว่าพวกเขา ผู้เล่นที่ดีที่สุดของพวกเขาคือผู้รักษาประตูซึ่งแสดงให้เห็นแล้วว่ารูปเกมเป็นอย่างไรนะครับผมว่าทุกคนเห็นนะครับ
ทีมของคุณเล่นได้เหนือกว่าคู่แข่งในค่ำคืนนี้แต่ยังมีช่วงเวลาที่ดูเหมือนมันจะสะดุดหลังจากครองเกมได้นาน นี่เป็นเรื่องของประสบการณ์หรือเป็นเรื่องของฟอร์มส่วนบุคคลครับ
ผมยังไม่ได้วิเคราะห์เกมคืนนี้นะครับ